สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็รอบรอง วี ไอ พี นะครับผมงวดประจำวันที่ สามสิบ นะครับเดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก็เมื่อวานนี้นะครับผมต้องขอแสดงความดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่มีโชคนะครับในรอบเช้าด้วยนะครับถ้าจะรวมถึงรอบ วี ไอ พี ก็สายรูดเนี่ย เด้งทั้งสองรอบเลยนะครับในรอบเช้านะครับ ก็เรามาดูผลกันนะครับพี่ๆผล วี ไอ พี นะครับเจ็ดสองหกกับแปดแปดนะครับพี่ๆแปดแปดเราไม่ได้จับให้เลขเบิ้ลนะครับเนาะถ้าเกิดใครวิ่งรูดที่แปดนี้มานะครับเข้าที่แปดแปดนะครับสำหรับรอบ วี ไอ พี นะครับสองหกไม่มีนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับเก้าแปดสองกับศูนย์หนึ่งนะครับของเรามาเข้าแปดสองตรงๆเน้นๆนะครับวิ่งรูดที่แปดมานะครับส่วนตัววิ่งเก้าถ้าเกิดใครวิ่งเก้าบนเนี่ยมานะครับพี่ เนาะแล้วก็ถ้าเกิดใครจับเลขสามตัวเนี่ยเกือบแตกนะครับพี่ เนาะถ้าเกิดจับแบบนี้ก็ตรงๆเนาะเก้าแปดสองนะครับถ้าจับแบบนี้แต่ว่าที่ผมจับให้คือผมเอาเลขสี่เป็นหลักร้อยนะครับสี่เก้าแปดนะครับก็ได้เสียวเหมือนเดิมนะครับพี่ๆนะครับส่วนศูนย์หนึ่งไม่มีนะครับให้เน้นเก้าหนึ่งเนาะออกศูนย์หนึ่งนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับวิ่งสองนะครับรูดแปดนะครับรอบปกติเจ็ดแปดสี่กับเก้าเก้าพี่ๆดู ผมให้เจ็ดแปดห้าออกเจ็ดแปดสี่นะครับพี่ๆเนาะเสียดายที่แปดสี่ผมก็ไม่ได้จับให้นะครับแต่ให้สองสี่เนาะ ถ้าเกิดให้แปดสี่นี่ไม่แน่นะครับพี่ๆนะครับผมแตกสามตัวตรงเลยนะครับเนี่ย แต่ถ้าเกิดใคร ใครไล่ตั้งแต่ตั้งแต่เจ็ดแปดศูนย์เนาะเจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสองประมาณเนี้ยนะครับน่าจะมีโชคกันนะครับเพราะว่ามีพี่ๆบางท่านก็เกิด ชอบสามตัวก็อาจจะ เสี่ยงโชคแบบที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับเนาะ ก็โอ้เสียดายนะครับพี่ๆเสียดายเนาะถ้าใครวิ่งรูดนะครับมานะครับที่แปดสี่นะครับส่วนจับคู่ไม่มีนะครับ แล้วก็เลขล่างออกเก้าเก้าเนาะอืมนะครับเก้าไปอยู่รอบเช้าแล้วนะครับมาเก้าเก้าซะงั้น ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับห้าสามหกกับหกห้านะครับอันนี้ ไม่มีนะครับรอบ วี ไอ พี บ่ายนี่หลุดนะครับก็สรุปนะครับถ้าเกิดใครวิ่งรูดนะครับตั้งแต่เช้ามาบ่ายนะครับก็ได้เฮกันนะครับแปดนะครับแปดไหลนะครับเมื่อวานนี้ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทำมาจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆก็ วันนี้ วันนี้นะครับในรอบเช้านะครับ วันนี้ในรอบเช้า ผมให้ไปที่ ตัววิ่งนะครับผมให้วิ่งไปที่ สามนะครับพี่พี่ส่วน ส่วนสายรูดนะครับส่วนสายรูดผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับรูดเจ็ดนะครับพี่พี่ วิ่งสามรูดเจ็ดนะครับสามก็จะมี สามศูนย์ สามสี่ สามเจ็ด สามแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นนะครับผมให้ไปที่สามเจ็ดนะครับ แล้วก็สามสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า นะครับ ส่วนเลขสามตัวหลักร้อย เก้าสามเจ็ดนะครับ เก้า เจ็ดเก้านะครับพี่เก้าสามเจ็ดเก้าเจ็ดเก้านะครับ ส่วนทางในรอบบ่ายนะครับรอบบ่ายผมให้วิ่งไปที่ วิ่งไปที่หกนะครับ ส่วนตัวรูดนะครับผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับตัวเดิมนะครับก็วันนี้เด่นเจ็ดทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยนะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับชื่นชอบค่อยตามนะครับ หกนะครับก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกเก้านะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ หกเก้านะครับ หกสาม นะครับผม เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดหกนะครับหกสาม หกเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกนะครับตัวเจาะ ส่วนเลขสามตัวสามตัวผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ให้ไปที่เลขศูนย์ก็จะเป็นศูนย์หกเก้า ศูนย์เจ็ดหกนะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับก็ขอให้มานะครับตรงๆเน้นๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆก็อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี มีโชคกันนะครับวันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับฝากเข้าไปติดตามรับชมด้วยนะครับเดี๋ยวจะรีบลงให้นะครับรวมถึงแนวทางเลขธูปนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ